บทสาธยายเรื่อง พาหิรายตนะสูตรที่สาม อายตนะภายนอกล้วนเป็นอนัตตา ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ สองร้อยแปดสิบสี่ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาพาหิรายตนะสูตรที่สาม ซึ่งเป็นพระสูตรที่หกสิบ และเป็นพระสูตรสุดท้ายแห่งสัตถิเปยาลวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือการแสดงสัจธรรมที่เป็นหัวใจของวิปัสสนา ในรูปแบบที่สั้น กระชับ และเป็นที่สุด เป็นการยกระดับปัญญาของผู้ปฏิบัติ ให้เห็นความจริงที่ลึกซึ้งที่สุด นั่นคือ อนัตตา ณ กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป แม้ในเสียง แม้ในกลิ่น แม้ในรส แม้ในโผฏฐัพพะ แม้ในธรรมารมณ์ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จึงหลุดพ้น กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง โลกภายนอกไม่ใช่ของเรา นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระพุทธองค์ กำลังทรงสอนให้ปล่อยวางทั้งสองฝั่งของกระบวนการรับรู้ ในฝั่งหนึ่ง คือการปล่อยวางผู้รู้ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และในอีกฝั่งหนึ่ง คือการปล่อยวางสิ่งที่ถูกรู้ คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่เราวิ่งไล่ไขว่คว้ากันอยู่นี่เอง ปุถุชน มีความทุกข์เพราะสำคัญผิดว่า สรรพสิ่งในโลกเป็นของเราหรือสามารถเป็นของเราได้ แต่ความจริงคือ ไม่มีอะไรเลยในโลกภายนอก ที่เราสามารถควบคุมบังคับบัญชาได้ตามใจปรารถนา รูปที่สวยงาม เราสั่งไม่ให้มันเสื่อมสลายได้หรือไม่ ไม่ได้เลย เสียงสรรเสริญ เราสั่งให้มันดังอยู่ตลอดไปได้หรือไม่ ไม่ได้เลย เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตา คือไม่อยู่ในอำนาจ การพยายามเข้าไปยึดมั่นถือมั่น จึงมีแต่จะนำมาซึ่งความผิดหวังและความทุกข์ สอง การเห็นอนัตตา คือปัญญาขั้นสูงสุด ลำดับของการพิจารณาไตรลักษณ์นั้น มักจะเริ่มจากอนิจจังไปสู่ทุกขัง และจบลงที่อนัตตา เพราะการเห็นอนิจจังคือความไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่เห็นได้ง่ายที่สุด เมื่อเห็นว่าสิ่งใดไม่เที่ยง ปัญญาก็จะพัฒนาต่อไป จนเห็นว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นทนอยู่ไม่ได้ จึงเป็นทุกข์ และเมื่อเห็นว่าสิ่งใดเป็นทุกข์ ปัญญาก็จะสรุปลงในที่สุดว่า สิ่งที่เป็นทุกข์เช่นนี้ ไม่ควรเลยที่จะไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเรา เป็นของเรา จึงเห็นความเป็นอนัตตา การเห็นอนัตตาจึงเป็นการเห็นที่รอบยอด เป็นการเห็นที่สมบูรณ์ เพราะมันคือการทำลายตัวตนของผู้ยึด เมื่อไม่มีผู้ยึด ก็ไม่มีการยึด เมื่อไม่มีการยึด ความทุกข์ทั้งปวงก็ย่อมดับสิ้นไป สาม การปฏิบัติในปัจจุบันขณะ การเห็นว่ารูปเป็นอนัตตา ไม่ได้หมายถึงการคิดเอาเอง แต่หมายถึงการเห็นด้วยปัญญาว่ารูปที่กำลังปรากฏอยู่นี้ เราบังคับบัญชามันไม่ได้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เสียงที่กำลังได้ยินก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน รสชาติที่กำลังสัมผัสที่ลิ้น ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เมื่อผู้ปฏิบัติมีสติระลึกรู้ และมีปัญญาเห็นสภาวะที่บังคับบัญชาไม่ได้ ของอายตนะภายนอก ที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้าในทุกๆขณะจิตนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเข้าใจในเรื่องอนัตตา ก็จะลึกซึ้งขึ้นจากระดับความคิด ไปสู่ระดับการประจักษ์แจ้งด้วยตนเอง ซึ่งปัญญาระดับนี้เท่านั้น ที่จะมีกำลังมากพอในการทำให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นจากกิเลสได้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร